สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาสอนถักดอกดาวเรืองนะคะ ใช้ไหมพรม4พาย เข็มขนาด 1.25 นะคะ เดี๋ยวเริ่มถักโซ่ นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 18 19 20 21 22 3 24 25 6 7 29 30 31 32 33 ถักโซ่ 33 ครั้งนะคะ แล้วถัก F นะคะ พอคอ1ปักลงหลักที่ 30 นะคะ นับลงมา ปักลงหลักที่ 30 แล้วก็ควักไหมเข้ามานะคะ แล้วก็ควักไหมผ่าน2เส้น 2 เส้นนะคะ จนหมด นี่คือ F นะคะ แล้วก็ถัก F ปักโซ่ลงในหลักถัดมา ถัก F นะคะ ก็คือพันหัวเข็ม1ครั้ง แล้วก็ ปักลงที่โซ่ แล้วก็ ควักไหมเข้าไปนะคะ ควักไหม ควักผ่านทีละ2เส้นจนหมดนะคะ แบบนี้ เราจะถัก F มาจนสุดปลายโซ่นะคะ ก็จะได้ F ทั้งหมด 30 หลัก หรือถ้าถักไปแล้ว ก็คือถ้าถักไปจนสุดโซ่แล้วอาจจะได้ 29 หรือว่า 31 หลัก ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่า เราจะถัก กลีบดาวเรืองลงไป จะ เขาเรียกว่าจะมากจะน้อย ไม่ได้มีผลอะไรกับชิ้นงานนะคะ เดี๋ยวถัก F ไปจนสุดโซ่นะคะ สุดแล้วเรียบร้อย เสร็จแล้วถักโซ่ 1 2 3 4 5 พอได้ 5 นะคะ พลิกกลับ พอคอ2พันหัวเข็ม2ครั้ง ปักลงที่ตรงนี้นะคะ ตรงหลัก เราจะถักกลีบลงไปตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ โดย1ช่องเราจะถัก2กลีบนะคะ อันนี้เก็บไหมมาด้วยนะคะเก็บไหมมา ปลดออกทีละ2เส้น2เส้นนะคะจนหมด ถักโซ่1 2 3 4 5ปักเข็มลงที่เดิมนะคะ แล้วเราถัก X ถักโซ่1 2 3 4 5พันหัวเข็ม2ปักซ้ำที่เดิมนะคะ เพราะว่า1ช่องเราจะถัก2กลีบ1 2 3 4 5แล้วปักลงที่เดิมนะคะ ปักลงซ้ำ ถักโซ่1 2 3 4 5พัน2ครั้งนะคะ ปักลงที่หลักถัดมา หลักถัดมาตรงนี้นะคะ ถักโซ่1 2 3 4 5ปักลงซ้ำที่เราปัก ถัก F เมื่อกี้นะคะ ถักโซ่1 2 3 4 5พันหัวเข็ม2ครั้งนะคะปักลงซ้ำ ที่เดิม โซ่1 2 3 4 5แล้วก็ปักเข็มนะคะซ้ำที่เดิม ถักโซ่1 2 3 4 5นะคะกลีบเขาจะมีลักษณะแบบนี้ พัน2ครั้ง ปักลงหลักถัดมานะคะเพราะว่าเมื่อกี้เราได้2กลีบแล้วในช่องเดียว ถักโซ่5เรา x นะคะ x ในช่องเดียวกันที่เราถัก F เมื่อกี้ อันนี้ก็ปักลงซ้ำที่เดิมนะคะเพราะว่า ช่องหนึ่งจะมี2กลีบ แล้วเราก็ X อันนี้ก็ปักลงในช่องถัดมานะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ครบ2กลีบแล้ว อันนี้พอเราถักทับได้สักระยะหนึ่งเราก็ตัดไหมออกนะคะ จะได้ไม่เกะกะนะ เราก็จะถักแบบนี้นะคะ ไปจนสุดปลายของชิ้นงานตรงนี้เลยนะคะ มันก็จะเป็นกลีบดาวเรืองฟูๆนะคะ อันนี้ครูถักมาให้จนจะจบ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา อันนี้มันจะม้วนยากนิดนึงนะคะ เพราะว่ากลีบค่อนข้างที่จะฟู อันนี้ก็จบกลีบสุดท้ายนะคะ พอเรา X แล้วเราก็ปิดด้วยโซ่1ครั้ง แล้วก็ตัดไหมออก ก่อนไปม้วนเดี๋ยวถักตัวข้วนก่อน